สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของสายกีต้าร์เพราะว่ากำลังจะเปลี่ยนสายกีต้าร์ให้ตัวนี้นะครับมันเก่ามันดำสนิมมันขึ้นแล้วแล้วที่สำคัญก็คือเวลาที่จะต้องเล่น การ ขยี้สายหรือว่าการดันสายแรงๆเนี่ย มันจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันเริ่มที่จะสู้นิ้วแล้วก็โดยเฉพาะการดันสายหนึ่งผมไม่กล้าดันเต็มเสียงเนี่ยนะฮะแค่ดันครึ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าเสียววูบแล้ว นะฮะถ้าเกิดไปเล่นตรงระหว่าง fret บนๆนะครับ fret ไม่เกิน fret ที่ห้าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าเกิดจะต้องเล่นแบบว่าใน fret ลึกๆเมื่อไหร่เนี่ยบางทีโน้ตมันไม่ค่อยตรงฮะ นะครับมันจะมีอยู่นิดนึงนะฮะถ้าใครที่ซีเรียสก็อาจจะมองว่าสมควรที่จะได้เวลาเปลี่ยนแล้วอย่างเช่นผมก็เลยไปสั่งสายกีต้าร์มาจากร้านนี้ฮะไม่ได้มาโฆษณาขายของหรือว่ามาโปรโมทร้านอะไรให้พวกเขานะครับผมสั่งจากร้านเต่าแดงไม่แน่ใจว่าน่าจะมันร้อยแปดสิบบาทนะครับชุดนี้ก็คือเป็น Ernie Ball นะครับรุ่นไฮบริดก็คือเป็นเบอร์ศูนย์เก้าสี่หก ไม่ทราบว่าเพื่อนๆใช้สายกีต้าร์ไฟฟ้าเบอร์ไหนนะครับมามาแชร์กันได้ทำไมผมถึงเลือกใช้ไซส์นี้เบอร์นี้ฮะ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นกีตาร์ Floyd Rose นะครับผมผมย้ำนะครับว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยมันเป็นรสนิยมส่วนตัวนะครับไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าสิ่งที่ผมเลือกมามันดีที่สุดกับทุกคนนะฮะดังนั้นก็ต้องรีบดักไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าชอบใครชอบมันถนัดใครถนัดมัน ถ้าเป็นกีตาร์ที่เป็น Floyd Rose หรือว่าเป็น Ibanez เนี่ยผมเคยเอาเอาเบอร์สิบมาใส่แล้วผมไม่ไม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะฮะผมผมรู้สึกว่ามันอาจจะรู้สึกว่าเล่นลำบากนิดนึงเพราะกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยผมเอามาโซโล่เป็นหลัก เอาซ้อมมือในการโซโล่ในการ lead ในการอะไรยาวๆอย่างเงี้ยผมเลยอินกับเบอร์ศูนย์เก้านะฮะแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่อินกับศูนย์เก้าสี่สองเพราะว่าผมมองว่าเวลาที่จะเล่น power chord เนี่ยเบอร์สี่สองเนี่ยมันจะเสียงมันจะบางไปนิดนึง แต่ถ้าเป็นสี่หกเนี่ยผมโอเคนะฮะ มันก็เลยตอบโจทย์เลยนะครับตอบโจทย์เลยก็คืออยากจะได้ความหนักแน่นของเสียงก็เบอร์สี่หกก็ได้ แต่ผมแก้ปัญหานะครับผมผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นแบบไม่ได้ไม่ใช่เป็นการโซโล่อย่างเดียวนะฮะเอาไปเล่นแบบอาจจะเล่นเป็นทั้งทั้งเพลงทั้งวงเลยก็ว่ากันไปเนี่ยถ้าเอาเป็นโดยรวมเนี่ยผมว่าเบอร์สิบเนี่ยน่าจะเหนียวกว่านะครับน่าจะมีความหนักแน่นของเสียงเสียงกว่าผมก็ทราบตรงนั้นดีผมก็เลยแก้ปัญหานะครับโดยการ set up ให้มันสูงสูง อ่านะครับสไตล์ของผมในกีตาร์เนี่ยผมผมจะ set up ให้เล่นยากๆนิดนึงสำหรับบางคนนะผมเห็นบางบางคนเพื่อนผมเนี่ยมาจับกีตาร์ผมเนี่ยจะบ่นนะครับว่าทำไม set up ไว้สูงเหลือเกินใช่ฮะเพื่อที่จะให้มันมี มวลเสียงน้ำหนักที่ที่ที่ผมต้องการที่ผมชอบผมก็เลย เลยแลกกันนะฮะแลกกันใช้วิธี set up ให้มันสูงๆเข้าไว้นะครับก็เลือกใช้เจ้าตัวนี้มานะครับซองสีส้มๆแบบนี้ล่ะไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆท่านไหนที่เคยใช้แบบนี้รุ่นแบบนี้กันอยู่หรือเปล่านะฮะถ่ายคลิปเสร็จก็จะไปเปลี่ยนอันไหนๆก็พูดถึงเรื่องของสายกีต้าร์แล้วพูดลามไปถึงกีต้าร์โปร่งหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเป็นไฟฟ้าผมก็จะใช้ไซส์นี้แหละเป็นหลักครับอ่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมก็จะใช้เป็น ศูนย์เก้าสี่หก นะฮะแล้วก็ set up สูงๆขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเป็นกีต้าร์โปร่งเนี่ยทุกตัวผม อ่าไม่ไม่ไม่ทุกตัวจะมีตัวหนึ่งใช้สายแบบธรรมดาแต่หลักๆก็จะใช้สายเป็นสายสายเคลือบของ ยี่ห้อ Elixir ครับ แล้วก็ทำไมถึงต้องไปใช้ Elixir นะผมอาจจะติดลูกขี้เกียจ ก็มักจะมีข้ออ้างให้ตัวเองเสมอ <laughs> คือทำงานทั้งวันนะครับอ่าต้องคิดงานทั้งวันทั้งคืนเนี่ยบางทีมันมันไม่มีเวลานะครับมันก็เลยเอาความเรียบง่ายว่าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยสายเคลือบเนี่ยทุกคนจะทราบดีใช่ไหมว่ามันจะมีอายุการใช้งานมากกว่าสายเดิมกันอยู่นิดนึงเนี่ยนะฮะอ่าก็นิดนึงก็ของแต่ละคนก็คงจะไม่เท่ากันนะฮะสามเดือนสี่เดือนก็ว่ากันไปเนี่ยผมก็เลยแทบทุกตัวนะครับกีต้าร์โปร่งจะใส่เป็นทั้งเบอร์สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะฮะแต่กำลังจะเอาเบอร์สิบสามมาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับทำไมผมถึงสร้างความยุ่งยากให้กับตัวเองทำไมไม่ใส่เบอร์เดียวไปหมดเลยเนี่ย ผมมีความเชื่อในส่วนตัวนะฮะว่าเบอร์เล็กมันก็จะมีวิธีการเล่นมีสัมผัสมีการวางการตบการอะไรของมือเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไปนะฮะ ถ้าเบอร์ใหญ่แน่นอนนะว่าอาจจะต้องออกแรงกดอะไรต่างๆมันก็จะเป็น feel การเล่นอีกรูปแบบหนึ่งดังนั้นผมเลยต้องการความหลากหลายในการเล่นนะฮะก็เลยจำเป็นต้องสร้างความยุ่งยากให้กับตัวเองอ่านะครับไม่ทราบว่ามีเพื่อนๆท่านไหนจะออกแนวโรคจิตแบบนี้ไหมคือมีกีตาร์หลายตัวก็จริงแต่ไม่เคยใส่เบอร์ที่ซ้ำกันจะใส่เบอร์เรียงกันไปเลยนะฮะทุกคนก็บางท่านอาจจะถนัดเรื่องของ มีความสนุกนะฮะมีความสุขในการเปลี่ยนสายแต่ผมอ่ะอาจจะให้เขาอ้างกับตัวเองว่าผมผมไม่มีเวลาในตรงนั้น <laughs> นะครับเอาความง่ายความสะดวกอย่างหลายวันก่อนเนี่ยก็ยกกีตาร์ไปนะครับไปให้ร้านเปลี่ยนให้อ่านะฮะไปไปไปซื้อไปซื้อสายจากร้านเขาเขาก็เปลี่ยนให้ฟรี <laughs> ผมก็มักจะใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสายกีต้าร์มันแพงไงราคาหกร้อยกว่าบาทเนี่ยบางทีซื้อมาเองแล้วเปลี่ยนแล้วสายขาดมาในงานเข้าเลยฮะแต่ถ้าให้ไอ้ร้านเขาไปเปลี่ยนให้เนี่ยแป๊บเดียวนะครับก็ไม่เครื่องไม้เครื่องมือเขาอาจจะทำคือต่อให้มันขาดก็ต้องรับผิดชอบให้เราใช่ไหม <laughs> คิดแบบนี้นะครับก็เลยหอบกีต้าร์ทุกตัวไปไปเปลี่ยนสายตรงนั้นเลยนะครับอ่ะลองดูนะครับว่าสายกีต้าร์มันจะหมดอายุแล้วมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวโซโล่ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเอามาแลกเปลี่ยนกันเนาะ โอ้ดันสายจะไม่ไปแล้ว ดันสายจะไม่ไปเลยนะให้มันรู้สึกว่ามันแข็งนะฮะแล้วมันก็สู้นิ้วเรานี่คืออาการที่ที่ผมไม่ไม่ชอบไปผมถึงได้เรื่องได้เปลี่ยน